สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Bonus Life โบนัสแห่งวัย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพที่ดีที่คุณไม่ควรพลาดนะคะ เรานำเสนอทาง True Vision แปดสิบ Rama Channel ทุกวันจันทร์อังคารพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ดิฉันอรุณโรจน์เลี่ยมทองค่ะ
และผมแม็กบุญยฤทธิ์ตุพิบูลผลนะครับพี่นิดครับวันนี้ในช่วงแรกของรายการเรา
ค่ะ
Bonus Talk จะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
วันนี้พี่นิดเอาใจนักฟังเพลงรุ่นเก๋า
รุ่นเก่าเลยนะฮะ
และรุ่นใหม่ด้วย
อืม
คนคนนี้เป็นทั้งนักดนตรี
ครับ
ย้อนหลังไปประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว
สามสี่สิบ ปีเกิดไม่ทันแน่ๆ
อืม
แต่น่าจะเคยได้ยิน
อ่า แล้วก็เป็นคุณพ่อของศิลปินชื่อดัง
ครับ
ศิลปินแก้มป่อง
ศิลปินแก้มป่อง
อ่า
เอ๊ะ เริ่มคุ้นๆแล้วครับ
นะคะ เพลงที่ฮิตมากๆ มีหลายเพลงมาก เอ่อ รักใน C major
รักในสิ่งที่จะแอบรักเธออยู่ในใจ ใช่ไหมครับ
ถูกถูก
แหมแต่ผมก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าเป็นใครนะ
<laughs> เก่งมากน้องไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ถ้ายังเดาไม่ออก แต่หลายคนเดาออกแล้วล่ะนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปรอฟังกันในช่วง Bonus Talk วันนี้คุยกันสนุกมากเลย
ต้องบอกว่าเป็นตำนานเลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวเราไปชมนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยรายการของเราจะนำอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
พบกับเรื่องราวของตำนานวงดนตรีชื่อดัง ผู้ก่อตั้งวง Grand X กับบทบาทที่เปลี่ยนไป ในฐานะผู้รับใช้พระเจ้า คุณนคร เวชสุภาพร
เอ่อก่อนหน้านี้เอ่อพี่ต้องเองนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะประทานโทษค่ะ
ครับ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคะ
คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง ทุกข์ใจไปกับคุณแม่ด้วยนะทำไงถึงช่วยคุณแม่ได้ มีคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าพระเยซูคริสต์ช่วยได้นะ เออ พระเยซูคริสต์เป็นคำตอบของทุกปัญหาช่วยได้ทุกเรื่องเลย
ช่วง Bonus Health พบกับโรคนิ่วในไต กับสาเหตุและการรักษาที่ถูกวิธี และช่วง Bonus Trip พาชมพิพิธภัณฑ์ที่รวมตุ๊กตาหายากเอาไว้มากมาย ช่วงโบนัสทอล์ก
ท่านผู้ชมคะย้อนหลังไป สี่สิบ ปีที่แล้ว หลายท่านบอกว่ายังไม่เกิด แต่หลายท่านยังจำได้ค่ะ ในวันนั้นนะคะ มีวงดนตรีวงหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมากค่ะ แล้วก็เป็นวงดนตรีที่เรียกได้ว่าวัยรุ่นทุกคนจะต้องรักและรู้จัก ผลงานของเขามากมายเหลือเกินค่ะ จนถึงวันนี้นะคะ ท่านผู้นี้เนี่ยมีทายาทที่จะสืบสานงานดนตรี แล้วก็กำลังเป็นที่รู้จักแล้วก็โด่งดังอยู่ในบ้านเราในขณะนี้ด้วย ปัจจุบันตัวท่านเองนั้นนอกเหนือจากการเป็นคุณพ่อที่มีคุณภาพ มีเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีคุณภาพแล้วนะคะ ท่านก็ยังเป็นผู้ที่ดึงคนที่ทุกข์ที่สุดขึ้นมาพบกับแสงสว่างของชีวิต จะเป็นใครเชิญพบ วี ที Arr ค่ะ
หัวร้อยลอยชูช่อรอ จากดวงสุริยา เช่นเรียมลงคอยการดาไม่พบดวงหน้าราอุราอาวรณ์ ลงรูปลงจูบเพียงมอนไม่มีชู้นอนร้าวรอนเดียวดายว่าสายลมช่วยบอกเอ้าลงพังงาก็วอนคำว่าอย่ามัวเอียงอาย หากนอนหนาวเดียวเปลี่ยวกายพี่นี้ไม่นายไม้พระลมชมเธอ เช้าค่ำฝันไปละเมอพี่รักรักเธอรักเธอใช่ลวง
ย้อนไปกว่า สามสิบ ปี เพลงจากวงสตริงคอมโบเป็นที่นิยมในยุคนั้น อีกหนึ่งตำนานที่ออกอัลบั้มเพลงและคอนเสิร์ตมากที่สุด วง Grand X ภายใต้การนำของคุณนคร เวชสุภาพร ฐานะหัวหน้าวง วันนี้กับบทบาทที่เปลี่ยนไป ที่พร้อมจะบอกถึงเรื่องราวแห่งความรัก อะไรคือความสุขและอยากแบ่งปัน คุณนคร เวชสุภาพร แขกสนทนาในวันนี้
เปลี่ยนไปจะร้าวสวงในไร้ผู้ช
หลังจากได้ชม วี ที Arr ไปแล้วนะคะ หลายท่านร้องอ๋อค่ะ คนรุ่นเก่านั้นอ๋อเพราะว่ารู้จักดีกับหัวหน้าวง Grand X ที่โด่งดังที่สุดในสมัยนั้นนะคะ คนรุ่นใหม่นี่อ๋อเพราะว่าเป็นคุณพ่อของพี่โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรนั่นเอง ขอต้อนรับคุณนครเวชสุภาพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ต้องนะคะ เพราะว่านิดก็เป็นแฟนเพลงของพี่ต้องมาสมัย สามสิบ กว่าปีที่แล้ว
อ๋อครับ ขอบคุณครับที่เป็นแฟนเพลง
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่สละเวลามาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
พูดถึง Grand X เนี่ย นิดว่าคนวัยรุ่นสมัยนี้ก็รู้จัก Grand X นั่นหมายถึงว่า สี่สิบ ปีจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย Grand X ก็ยังคงมีชื่อเสียงที่ดีแล้วก็อยู่ในใจคนมาตลอด อะไรคือเคล็ดลับ
สี่สิบปีเนี่ยนะพยายามให้ย้อนนะฮะ ก็เออก็ผมว่า
<laughs> ไม่ไกลไปไหมคะ
เอออันดับแรกนะผมว่า Grand X เนี่ยมีผลงานที่ พิถีพิถันมาก
รู้ไหม ว่าคิดถึงเธอเหลือเกิน แล้วเธอ จะเป็นอย่างฉันหรือเปล่า ยังรอยเลือนภาพแห่งความหลังของเรา ไม่เคย ลบลืมเลือน
ค่ะ
เวลาเราจะทำเพลงตั้งแต่สมัยเริ่มต้นวงนะทุ่มเทมากเลยในเรื่องผลงาน
อืม
จะเล่นดนตรีต้องซ้อมซ้อมเวอร์กับธรรมดา
อ๋อเหรอคะ
จะแต่งเพลงก็แต่งเพลงเวอร์กับธรรมดาหมายถึงว่าให้ให้เวลามากๆกับการจะเค้นหาผลงานแต่งเพลงก็ตามการเรียบเรียงเสียงประสานก็ตามการซ้อมดนตรีการทำคอนเสิร์ตก็ตามทุกอย่างเนี่ยทุ่มเทมากๆคือพูดง่ายๆว่าผลงานเนี่ยค่อนข้างจะพิถีพิถันมากธรรมดา
อืม ค่ะ ค่ะ คือคือทุบสน่วมก่อนที่จะออกมาให้ให้คุณคนฟังได้ฟังกันอืม
ครับ ฮะผมว่าคิดว่าอันนี้เป็นประการแรกอีกประการหนึ่งก็คือ Grand X มีการบริหารจัดการดนตรีมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะฮะ
อืม
ย้อนไปสมัยนู้นก็มีบริหารจัดการและมีมีมีผู้จัดการวง
ค่ะ
มีการวางเขาเรียกว่าแผนการการตลาด
อ๋อ
มีการมีการประชาสัมพันธ์
แสดงว่าทันสมัยมาก
มีมีการประชุมมีสื่อของตัวเองมีรายการวิทยุของตัวเองรายการทีวีของตัวเองหนังสือนิตยสารของตัวเองแล้วก็มีสื่อช่องทางในการติดต่อกับแฟนเพลงคือมีแฟนคลับ
อืม ค่ะ อ๋อแล้ว
ตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะ
แล้วแล้วแล้วใครเป็นเป็นผู้จัดการวงตอนนั้นนะคะ
คุณณัฐภพนพรัตน์ฮะ
อ่า
เป็นผู้จัดการวงในสมัยนั้น
ค่ะ
อีกการหนึ่งที่ทำให้ Grand X อยู่ยาวนานมาถึงทุกวันนี้ผมว่าคือการวางตัวของ Grand X
อ่าค่ะ
Grand X จะวางตัวต้องการที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านให้ไม่เป็นพิษเป็นภัยในบ้าน
อืม
เพราะว่าแฟน Grand X ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
พ่อแม่ก็ต้องระวังโดยเฉพาะยิ่งในสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
Grand X เขาเรียกว่าเป็นวงดนตรีสตริงคอมโบ
อืม
และสตริงคอมโบสมัยก่อนเนี่ยก็แปลงมาจากวงดนตรีเขาเรียกว่า ร็อกแบบ underground บ้างอะไรต่างๆว่าก็
อ่า ค่ะ
ก็จะมีผมยาวๆนึกออกใช่ไหมสมัยนั้น
แต่งตัวเซอร์เซอร์หน่อย
เออแต่งตัวเซอร์ๆผมยาวๆน่าน่าดูแล้วน่ากลัวสำหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สมัยนั้นยังไม่รับวัฒนธรรมนี้ไงรู้สึกโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะไว้ใจได้เหรอเด็กวัยรุ่นไว้ผมยาวอย่างนี้มัน
อ่า
Grand X ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบยกตัวอย่างจะเข้าไปในบ้านเขาก็ตัดผมสั้นแต่งตัวให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็
แต่ก็เล่นเพลงสตริงแบบว่ามันเขย่าหัวกันไป
เออก็มัน ดนตรีเนี่ยสุดๆเหมือนเดิม
<laughs> ค่ะ
แต่ การวางตัวเนี่ยเปลี่ยนไปเข้าไปเป็นพี่ชายเป็นผู้แนะนำสอนให้เด็กๆที่เป็นแฟนของเราเนี่ยเชื่อฟังพ่อแม่
ค่ะ
ตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
สร้างรูปแบบให้เด็กๆเหล่านี้ผมว่าสิ่งเหล่านี้ ทำให้มันฝังเหมือนกับว่าฝังความรู้สึกว่า Grand X เป็นสมาชิกคนหนึ่ง
ค่ะ
ในครอบครัว
และทำสำเร็จด้วยนะ
อ่าก็เจริญเติบโตไปด้วยกันทั้งครอบครัวไงครอบครัวก็มีสมาชิกอีกคนหนึ่งคือ
ค่ะ
Grand X อยู่ในบ้านแต่ละบ้านพ่อแม่ก็มีเพลงที่เราทำให้พ่อแม่ฟังสำหรับเด็กวัยรุ่นเราก็มีเพลงเด็กให้เด็กวัยรุ่นฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปด้วยกันทั้งหมด
อ่าค่ะ อืม ค่ะมีเพลงอะไรที่อยู่ในใจพี่ต้องมากที่สุดแล้วก็ชอบที่สุด
เยอะเหมือนไม่รู้จะบอกอย่างที่บอกว่าทุ่มเททุกเพลงเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเพลงก็
อืม
ทุกเพลงอยู่ในหัวใจหมดอะอยู่ในสมองหมดคือไม่มีเพลงไหนดีกว่าเพลงไหนสำหรับผมนะฮะ
อืม ค่ะ
ตอนสมัยทำ Grand X เนี่ยคือทุ่มเทให้กับทุกเพลงเท่าๆกันเลยคือตั้งใจจะทำให้ปราณีตเท่าๆกันหมด
อืม
แอบรักเธอสุขเกินใคร อยู่ หนใด มาแอบอิง ใจฉันยังหวังเธอยิ่ง ขอรักจริงรักเพียงเธอ
ตอนนั้นเนี่ยวงดนตรีวงหนึ่งเนี่ยไม่เหมือนสมัยนี้นะคะ เมื่อก่อนนี่เอ่อสมาชิกนี่นับสิบชีวิตไหมคะ
ครับ เลยถ้าเกิดพูดถึง backup อีกนะฮะเยอะแยะอีกฮะทั้งทีมงานต่างๆเลยอีกฮะ
ค่ะค่ะอืม อืม
แต่วงดนตรีที่อยู่บนเวทีจริงๆก็ไปแปดเก้าคนอะไรเงี้ย
พี่ต้องกำลังจะบอกว่าการวางตัวที่ดีในสังคม การทำงานด้วยใจ แล้วก็พิถีพิถันในทุกขั้นตอนเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับของความสำเร็จ
ครับ อ่าผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าพี่ต้องจะต้องฝากถึงนักดนตรีด้วยกันที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยอยากจะฝากอะไรที่สุดในปัจจุบัน
อ๋อก็อย่างที่บอกว่าเรามีโอกาสไงฮะ
ค่ะ
เรามีโอกาสที่จะเป็นไอดอลหรือเป็นตัวอย่างให้กับเขาก็ทำไมไม่เป็นตัวอย่างที่ดี เรามีโอกาสนะฮะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมและสิ่งนี้มันอยู่ได้ตลอดผลงานเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลืมลืมไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะอย่างทุกวันนี้อย่างพี่ต้องเองกับสมาชิกในวงอย่างพี่จงพี่แจ้อะไรก็ก็ก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้นะคะแล้วก็แฟนเพลงก็ไล่มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ครับ ครับ
<laughs> คุณลูกคุณหลานก็ยังได้อยู่และรุ่นหลานรุ่นลูกตอนนี้ก็มีแฟมีนักดนตรีขวัญใจของเขาอีกคนหนึ่งคือน้องโต
ครับ
ค่ะ น้องโตนี่เป็นเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวอยู่แล้วกับน้องเต๋สองคนสองคนพี่น้องเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าวิธีการเลี้ยงลูกทั้งสองคนนี้ยังไงคะ
ครับ หลักใหญ่เลยสำคัญที่สุดเลยสำหรับลูกสองคนที่ถามได้ว่าพ่อสอนอะไรเขาจะจำแม่นที่สุดเลยคือประโยคว่าตั้งแต่เล็กๆเลยบอกว่าลูกเอ๋ยเก่งไม่เก่งไม่สำคัญแต่ให้เป็นคนดีก็แล้วกัน
อืม
จะเรียนอะไรเงี้ยเรียนฮะตั้งใจเรียนให้ดีๆแต่ไม่ต้องเก่งนะคือไม่ต้องพยายามให้มันเก่งนะแต่พยายามให้เป็นเด็กดี ให้เป็นคนดีสำคัญกว่าตรงนี้จะเป็นเป็นปรัชญาในการสอนลูก
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นคนดีก็คือเราไม่เบียดเบียนคนอื่นเขาคอยช่วยเหลือคนอื่นเขา
อืม ค่ะ
อย่างนี้เห็นชัดๆเลยอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าทำดียังไงอะ
ค่ะ
รักคนอื่นเขาช่วยเหลือเขาได้ไหมไม่เบียดเบียนเขาไม่โกรธไม่เกลียดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ลูกชายทั้งสองคน เอ่อพี่ต้องเห็นความพิเศษอะไรของเขาตรงไหนคะ
โตเนี่ยเขาก็อย่างที่เห็นเห็นนะก็พิเศษทั้งเรื่องดนตรี
ค่ะ
ก็เลยเป็นพรสวรรค์พิเศษมาจากพระเจ้านะหูก็ฟังดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นโน้ตหมดเลย นะเป็นโน้ตทุกอย่างเป็นโน้ตหมดเนี่ยเล่นอะไรแป๊บๆเดียวก็เล่นได้แล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ส่วนเตเนี่ยเขาก็จะถนัดไปทางด้าน engineer ทางเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆของเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็เล่นดนตรีได้แต่เขาชอบไปตีกลองมากกว่า
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นรักสัตว์รักสุนัขหมาแมวนกเนกอะไรแตกต่างมากมายอะไรเงี้ย
<laughs> ครอบครัวน่าจะมีอิทธิพลอย่างมากอะไรเป็นที่ยึดหลักของชีวิตหรือหรือแนวทางของครอบครัวในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน
ก็คือแนวทางมีทางเดียวก็คือทางไบเบิลพระคัมภีร์คริสเตียนเนี่ยฮะ
ค่ะ
แนวทางในการสอนลูกในการในการดำเนินชีวิตทุกอย่างจะอยู่ในไบเบิลทั้งหมด มีหลักเกณฑ์หลักพื้นฐานมาจากไบเบิลทั้งหมดในการเอามาสอนลูกหรือจะ นำพาชีวิตของเรา
เอ่อก่อนหน้านี้เอ่อพี่ต้องเองนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะประทานโทษค่ะ
ครับ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคะ
ย้อนไปเมื่อตอนตอนที่แกรนเน็กกำลังโด่งดังมากๆตอนนั้นนะ
ค่ะ
เราก็ได้รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จแล้วในชีวิตทุกอย่างก็ได้ตามที่เราฝันไว้อะไรต่างๆอะไรเนี่ยแต่ปรากฏว่าในจิตใจของเรามันมันเหมือนกับเราขาดอะไรไปบางอย่างมันไม่สงบสุขอ่ะ
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
เหมือนขาดอะไรบางอย่างก็แสวงหามันก็มีความคิดขึ้นมาในตอนนั้นว่าเออคนเราเนี่ยอยู่ไปเพื่ออะไรหมายถึงเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยอยู่เพื่ออะไรแล้วเรากำลังจะไปไหนเรามาจากไหนอะไรเนี่ยคำถามนี้ก็อยู่ดีๆก็ขึ้นมาในใจนะ
อ๋อค่ะ
ก็แสวงหาไปปรากฏว่าพอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ประสบปัญหาหนักขึ้นก็คือคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งทุกข์ใจไปกับคุณแม่ด้วยนะทำไงถึงช่วยคุณแม่ได้เสร็จประกอบกับในช่วงนั้นโตเตยังเล็กๆอยู่อายุ สองสาม ขวบ
ค่ะ
ก็เป็นภูมิแพ้อย่างหนักทั้งสองคนเลยไปหาหมออยู่เรื่อยเป็นป่วยอยู่เรื่อยเลยแล้วก็ถามหมอแล้วหมอจะทำยังไงต้องหาโอ้ก็เป็นทีนึงหนักนะหนักมากนะหมอก็บอกว่ามันรักษาไม่หายอ่ะเพราะว่าเป็นภูมิแพ้เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษากันไปอย่างนี้ผมก็ใจเสียบอกโอ้โหลูกเพิ่งจะสองสามขวบแล้วจะต้องต่อสู้กับโรคนี้ด้วยปัญหาสุขภาพอย่างนี้ไป
อืม ตลอดชีวิตอืม
อย่างเมื่อถึงเมื่อไหร่ แล้วตัวเองก็ไม่ค่อยแข็งแรงตอนนั้นเป็นเป็นหวัดเรื้อรังมันก็ปัญหาเหล่านี้มันก็ลุมเร้ากันมาในขณะที่แกรนกำลังโด่งดังในขณะนั้นก็ปรากฏว่ามีคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าพระเยซูคริสต์ช่วยได้นะเออพระเยซูคริสต์เป็นคำตอบของทุกปัญหาช่วยได้ทุกเรื่องเลย
อืม
พูดแค่นี้ผมก็เลยตกกลางคืนก็เอาพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยชูขึ้นแล้วก็พูดพระเยซูอยู่ที่ไหนเออถ้าพระองค์มีชีวิตอยู่ตามที่เขาบอกจริงนะผมอยู่ที่นี่แล้วเออสำแดงพระองค์เองให้ผมได้รู้จักหน่อยว่าผมอยากจะรู้จักพระองค์
อืม
พูดแบบจริงใจนะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าพูดไปถึงคืนวันที่เจ็ดวันที่แปดอ่ะเป็นหวัดไอ้ไอ้ไข้หวัดใหญ่อีกแล้วตัวร้อนเป็นไข้เจ็บคอโอ้โหกลางคืนนอนไม่หลับเลยแบบปวดไปทั้งหมดตัวสั่นไปนะก็นึกขึ้นได้ก็เออเอ้าอธิษฐานกับพระเยซูอีกก็พระเยซูอยู่ที่ไหนเออผมอยู่ที่นี่แล้วขอพระองค์ทรงสำแดงพระองค์เองให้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 ผมได้รู้จักพระองค์หน่อยว่าพระองค์มีชีวิตอยู่จริงๆหรือเปล่าตามที่เขาบอก
ค่ะ
พอดีเห็นพระคัมภีร์ที่วางอยู่บนหัวเตียงใช่ไหมก็ไปคลานไปหยิบมาแล้วก็บอกเออ ช่วยผมในการอ่านพระคัมภีร์ด้วยเพราะผมไม่รู้จะอ่านยังไงมันมันเยอะเหลือเกิน <laughs> มันหน้าเป็นปึกแล้วเราไม่เคยอ่านนะไม่รู้เรื่องก็ผมก็เลยเหมือนเนื้อซีซัวเปิดขึ้นมาอย่างนั้นนะเปิดขึ้นมาปุ๊บหน้านั้นนะเป็นหน้าที่พระเยซูกำลังเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับที่พระเจ้ากำลังตามหาลูกของพระองค์ที่หายไปขณะที่อ่านอยู่เนี่ยก็มีเสียงเข้ามาในใจนะฮะว่าพระเยซูบอกว่าผมเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าคนนั้นแหละที่พระเจ้ากำลังตามหาอยู่เออคิดดู
อืม ค่ะ ตอนนี้ท่านเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เออท่านเจอแล้วผมก็เฮ้ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงมันรู้สึกมันปิติยินดีบอกไม่ถูกนะผมยังจำได้ในคืนวันนั้นน่ะสิบแปดมิถุนายนปีหนึ่งเก้าแปดแปดโอ้แบบปิติยินดีขึ้นมาในแบบมากเลยนะรู้สึกว่าคำถามที่เราเคยถามมาตลอดมันได้รับคำตอบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็สิ่งที่ว่างในใจที่บอกกำลังแสวงหาอะไรบางอย่างเติมเต็มในใจมันได้ถูกเติมเต็มแล้ว มีความรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสโอแบบดีใจมากเลยพูดไม่ถูกเลย
อืม แล้วแล้วแล้วคู่ชีวิตของพี่ต้อง งงไหมคะตอนแรก
สิ่งสำคัญคือที่เปลี่ยนมันคือเขาหลับไปอะหลับไปทั้งทั้งที่ไม่สบายงั้นอะ
ค่ะ
หลับไปปุ๊บตื่นเช้าขึ้นมาความปิติยินดีนั้นอะมันยังอยู่อาการไข้หวัดใหญ่ที่เราเป็นอยู่หนาวสั่นตัวสั่นเจ็บคออย่างมากเนี่ยมันหายไปไหนหมดเลยไม่รู้หายไปเกลี้ยงเลยทั้งทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะหายภายในวันเดียวคืนเดียวเงี้ยก็ดีใจมากแล้วก็เลยศึกษาเรื่องพระเยซูแล้วก็เอามาอธิษฐานให้กับลูกนี่อัศจรรย์มันเกิดขึ้นตรงนี้แหละพออธิษฐานให้กับลูกลูกที่ตะกี้นี่บอกว่าเป็นภูมิแพ้ทั้งสองคนเนี่ยยังหนักเนี่ยปรากฏว่าหายจากการภูมิแพ้อย่างเด็ดขาดเลยนะยังขาด
อืม ภูมิแพ้อย่างหนักอืม ชั่วข้ามคืนเหรอคะ หรือว่า
ไม่ใช่ชั่วคราวใช้เวลาใช้เวลาค่อยๆประมาณสักคิดว่าประมาณสัก
ค่อยๆเออ
สี่ห้า เดือนอะ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า เดือนหายยังปลิดทิ้งเลยนะ ไม่ต้องไปหาหมออีกเลยอะหายแข็งแรงเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วผมก็ไปอธิษฐานให้กับแม่ไงยิ่งตัวแปรของชีวิตยิ่งใหญ่เพราะเรารักแม่และรักลูกไงอย่างที่บอกว่าลูกกับแม่ก็คือหัวใจของเราใช่ไหมเราอยากทดแทนพระคุณไปหาแม่แล้วก็ให้แม่เนี่ยต้อนรับพระเยซูแล้วก็อธิษฐานให้กับแม่คุณเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือแม่เนี่ยจากความทุกข์ทรมานเนี่ยกลายเป็นความมีความหวังใจในชีวิตมีกำลังในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนั้นน่ะมีกำลังใจดีขึ้นมีความสงบดีขึ้นมีความหวังมากขึ้น
ค่ะค่ะ อืม
และความหวังที่แม่หวังนี่ไม่ใช่หวังว่าเออจะต้องหายโรคจากมะเร็งนะไม่ใช่นะหวังว่าเออมีชีวิตมีความหวังว่าถึงแม้ตายก็จะไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์สงบสุขอะแต่ปรากฏว่าไม่กี่เดือนต่อมาอาการของโรคมะเร็งที่ทรมานแม่อยู่ทั้งเจ็บปวดต่างๆมันหายไปหมดเลย
อ๋อ
มันหายไปหมดเลยเออคุณแม่บอกว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีความสุขมากที่สุดในชีวิตเลย
เหรอคะ อืม
แล้วอย่างนี้จะให้ผมไม่ทิ้งทุกอย่างได้ยังไง
อันนี้ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือว่า
จุดเปลี่ยนของชีวิตก็เลยทิ้งทุกอย่าง
หันหลังให้กับวงการดนตรี
ก็ยังไม่ก็ยังเริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นคือเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วล่ะก็เอาเรื่องนี้ไปบอกต่อเจอใครก็อยากจะบอกเขาเรื่องที่เราประสบการณ์ของเรา
อืมอืม ๆ ค่ะ
ปรากฏไปบอกต่อคนอื่นเขาเนี่ยคนอื่นเขาก็ได้รับเหมือนที่เราได้รับเนี่ย เขาได้คลายความทุกข์ของเขาลงมีความสุขมากขึ้นปัญหาได้ถูกแก้ไขมากขึ้นมีความหวังใจในการดำรงชีวิตมากขึ้นมีความหมายในการดำเนินชีวิตในเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น
อ๋อ อืมอืม
มั่นใจมากขึ้นว่าตายแล้วก็จะไปไหนอย่างเงี้ย
อ
เราก็คอยมีความสุขไปด้วยว่าเออได้ช่วยคนให้มีความสุข
ืม ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเลย
ขอพักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะ กลับมาในช่วงหน้าเรามาฟังกันต่อนะคะ ว่าคุณนครเวชสุภาพรนั้นทิ้งทุกอย่างจริงๆค่ะ แต่สิ่งที่ได้กลับมานั้นยิ่งใหญ่มหาศาลเหลือเกิน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนโดยเพนนีแพดแผ่นลดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อหรืออาการปวดเมื่อยนำเข้าโดยบริษัทไทยยูเรคาเมดิคอลจำกัดโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่